สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพล่าสุด เปิ้ล นาตาชา คอฟแมน อดีตนางเอกดัง หลังผันตัวเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ตอนจบยอมเลิกพีทหากย้อนเวลากลับไปในอดีต เชื่อว่าหลายคนคงไม่รู้จัก และจำชื่อนางเอกคนนี้ได้เสมอ นั่นคือเปิ้ล นาตาชา คอฟแมน ที่ปัจจุบันหายหน้าหายตาไปจากวงการ ไปเป็นกรรมการในสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยแล้ว เจ้าของกิจการร้านสารพันธรรม และล่าสุดได้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอเด็ดอร่อยกับเพื่อนๆ แต่แม้ว่าเธอจะงานหนักแค่ไหน เธอก็ยังมีกำลังใจรออยู่ที่บ้านเสมอทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดภาพล่าสุดของเธอ ที่ต้องบอกเลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังสวยไม่ส่าง โดยที่เปิ้ล นาตาชามีชื่อจริงว่า อังสนากาลโชค ผลงานการแสดงของเธอที่ผ่านมาที่แฟนๆจำได้ดีนั่นก็คือพรุ่งนี้ฉันจะรักคุณในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หัวใจลายครามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเราสองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งในเรื่องเราสองนั้นเป็นผลงานครั้งแรกของเธอที่ได้เล่าว่าถูกชวนมาเล่นโดยการเป็นนักแสดงครั้งแรก ที่ใช้ชื่อตัวละครจริงๆของผู้เล่นเลย และในเรื่องเธอต้องบินไปถ่ายทำที่ประเทศอังกฤษกับทีมงานนักแสดงด้วยกัน โดยทั้งนี้เป็นเรื่องที่เธอเองก็เล่นเป็น เป็นแฟนสาวของพีททองเจือ ซึ่งในเรื่องเป็นคนที่เกเร สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องแยกทางกันและฝ่ายหญิงก็พบรักใหม่นั่นเอง ซึ่งเรื่องสองเราฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเรื่องราวของพีทกับเปิ้ลคู่รักที่มีนิสัยตรงข้ามกัน ในขณะที่พีทเป็นหนุ่มหล่อ ฐานะร่ำรวยและเจ้าชู้ แต่เปิ้ลกลับเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยและตั้งใจเรียน วันหนึ่งความรักของทั้งสองก็เกิดคำถามเมื่อเปิ้ลได้พบกับท็อป หนุ่มบ้านนอกที่ทำงานส่งตัวเองมาเรียนต่อที่สกอตแลนด์และตกหลุมรักเปิ้ลทันทีเมื่อพบครั้งแรกความเอาใจใส่ของท็อปที่ต่างจากพีทได้ทำให้จิตใจของเปิ้ลเริ่มจะสั่นคลอน พีทหนุ่มหล่อฐานะร่ำรวยนิสัยเจ้าชู้แต่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเอาแต่เที่ยวเตร่ส่วนเปิ้ลแฟนสาวพีทหญิงสาวท่าทางเรียบร้อยตั้งใจเรียนมีเพื่อนร่วมหอพักเดียวกันคือท็อปชายหนุ่มบ้านนอกที่ดิ้นรนทำงานส่งตัวเองเรียนต่อปริญญาโทที่สกอตแลนด์หลังจากที่ท็อปได้พบกับเปิ้ลครั้งแรกก็ตกหลุมรักทันทีพยายามใจใส่ใจดูแลใกล้ชิดจนจิตใจของเปิ้ลเริ่มจะสั่นคลอนและพีทเริ่มไม่ค่อยจะพอใจในความสัมพันธ์ของทั้งสองทั้งนี้เปิ้ลเองได้มีโอกาสเผยถึงสุนัขที่เลี้ยงไว้แปดตัวโดยเล่าว่าตอนนี้เลี้ยงพุดเดิ้ลทั้งหมดแปดตัวได้แก่ไข่ตุ๋นเดฟนี่ไข่ดาวไข่เค็มไข่หวานไข่ต้มบะหมี่และตุ๊บตับชอบตั้งชื่อแบบไทยๆเริ่มแรกไข่ตุ๋นมาตัวแรกมาตอนหลังมีคนให้ดิฟนี่มา ได้ผสมกันจนเกิดเป็นครอบครัวพุดเดิ้ลขนาดใหญ่ แต่บางส่วนก็ให้คนอื่นไปแล้ว บางตัวก็ตายไปบ้าง ทั้งนี้หากใครยังคิดถึงเธอก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ที่ Facebook Fanpage และเฟซส่วนตัวของเธอกันได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าเธอยังสาวยังสวยสุขภาพดีมาก ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ